สบายดี LT Vision พญาศรีสัตตนาคราช จุดสตาร์ทโตโน่ว่ายข้ามโขงฝ่ากระแสดราม่า จากการที่ LT Vision ได้นำเสนอข่าวในเรื่องของการว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อหาทุนสมทบของคุณโตโน่นะครับ วันนี้เราจะนำข้อมูลจากแหล่งข่าว พาท่านไปสักการะพญาศรีสัตตนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์แลนด์มาร์คริมฝั่งโขง จุดออกสตาร์ทมงคลของโตโน่ภาคิน ในการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง นครพนมคำม่วน เพื่อการกุศลในวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะครับ แม้กระแสดราม่าจะรุนแรงเชี่ยวกราดยิ่งกว่ากระแสน้ำในแม่น้ำโขงในช่วงนี้ แต่พระเอกคนดังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ก็ไม่หวั่นครับ ยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมว่ายน้ำเพื่อปฏิบัติภารกิจภายใต้โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ต่อไป โครงการดังกล่าวเป็นการว่ายน้ำตัวเปล่าข้ามแม่น้ำโขงของพระเอกชื่อดังโตโน่ภาคิน ซึ่งจะจัดงานในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ เพื่อจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลประจำจังหวัดนครพนม และโรงพยาบาลที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยเส้นทางว่ายน้ำข้ามโขงของโตโน่จะเริ่มต้นออกสตาร์ทที่ลานพญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนม และไปสิ้นสุดที่พระธาตุศรีโคตบอง แขวงคำม่วน สปป.ลาว รวมระยะทางว่ายน้ำไปกับ 15 กิโลเมตร สำหรับลานพญาศรีสัตตนาคราช ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นว่ายน้ำของโตโน่นั้น ถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของริมแม่น้ำโขงของไทย ที่เป็นสถานที่ประดิษฐานพญาศรีสัตตนาคราชอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองนครพนม พญาศรีสัตตนาคราชได้ชื่อว่าเป็นพญานาคผู้สั่งสมบารมีแก่กล้ามีอิทธิฤทธิ์ล้ำเลิศ และเป็นผู้ให้กำเนิดแม่น้ำอุรงคณฑีหรือแม่น้ำโขงในปัจจุบัน โดยเหตุนี้ทางจังหวัดนครพนม จึงได้ดำเนินการสร้างประติมากรรมพญาศรีสัตตนาคราชขึ้นที่ริมแม่น้ำโขงในตัวเมือง พร้อมทั้งทำพิธีพุทธาภิเษกและสมโภชใหญ่ 9 วัน 9 คืน ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 18 กันยายน 2559 ที่ผ่านมา ประติมากรรมพญาศรีสัตตนาคราชสร้างขึ้นด้วยแนวคิดพญานาคกำลังโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง เป็นพญานาคขดหาง7เศียร ประดิษฐานบนแท่นฐานแปดเหลี่ยม ตั้งเด่นสง่าอยู่ริมแม่น้ำโขง บริเวณจุดเชื่อมระหว่างถนนสุนทรวิจิตรและถนนนิตโย ส่วนปลายหางอยู่ตรงกลางสระน้ำพร้อมน้ำพุล้อมรอบ8ทิศ เพื่อสื่อให้เห็นว่าพญานาคราชกำลังเลื้อยขึ้นมาจากแม่น้ำโขง เพื่อมาอยู่ที่ดินแดนแห่งความสุขแห่งนี้ โดยมีลำตัวพญานาคเป็นลายโปร่งแสง แสดงการลอกคราบสื่อถึงการละทิ้งหลุดสิ้นจากกิเลส ขณะที่ส่วนหัวมุดลงใต้ฐานแท่นประทับแล้วโผล่เศียรขึ้นมาเป็นองค์พญาศรีสัตนคราชมีขนดลำตัว3ชั้นมี7เศียรชูคอสง่างามพ่นน้ำและเศียรทะยานไปข้างหน้าสื่อความหมายเพื่อพัฒนานครพนมให้เจริญรุ่งเรืองและคงอยู่กับดินแดนแห่งนี้ตลอดไป ปัจจุบันองค์พญาศรีสัตนคราชและลานพื้นที่ริมโขงโดยรอบถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นแลนด์มาร์ครวมถึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนเดินทางบนบานศาลกล่าวไว้ขอพรขอหวยกันไม่ขาดครับ ขณะที่โตโน่ก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงต่อกรณีกระแสดราม่าที่มีคนบางส่วนไม่เห็นด้วยต่อการว่ายน้ำเพื่อการกุศลครั้งนี้โดยมีความตอนหนึ่งว่าถ้ากิจกรรมมันเป็นภาระก็จะไม่ทำครับซึ่งตนไม่ได้ที่จะนึกจะทำอะไรก็ทำแต่ต้องศึกษาอย่างละเอียดทั้งนี้ครับในเส้นทางว่ายน้ำจะมีการวางทุ่นรวม500เมตรมีแวะพักกินกล้วยกินอะไรเติมพลังจุดไหนถ้าสามารถขึ้นไปทักทายไปรับบริจาคกับคนที่มาเชียร์ได้โตโน่ก็จะขึ้นไปส่วนทีมที่มาคอยช่วยเหลือพวกเจ็ตสกีหรือเรือยางก็เป็นทีมงานเดียวกันดังนั้นโตโน่จึงยืนยันว่างานนี้ไม่ได้ไปเพิ่มภาระให้กับใครครับ จากนี้ครับพระเอกคนดังยังจะพูดถึงมิติด้านการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นกับกิจกรรมครั้งนี้ครับว่าในวันนั้นครับคนที่จะเข้ามาดูก็จะได้เห็นความสวยงามของลานพระยาศรีสัตนคราชแลนด์มาร์คของนครพนมและพระธาตุพนมว่าสวยงามแค่ไหนรวมถึงยังเห็นพระธาตุศรีโคตบองที่อยู่คู่กับทางฝั่งลาวซึ่งโตโน่เลือกไปขึ้นฝั่งเป็นจุดสิ้นสุดที่นั่น และนี่ก็คือเสน่ห์สีสันขององค์พระยาศรีสัตนคราชหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครพนมที่โตโน่เลือกใช้เป็นจุดสตาร์ทมงคลในการว่ายน้ำการกุศลข้ามโขงไทยลาวเพื่อเปิดรับบริจาคระดมทุนเพื่อการศึกษาช่วยเหลือโรงพยาบาลในจังหวัดนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวยังไงก็ขอเอาใจช่วยโตโน่ให้ปฏิบัติภารกิจการกุศลครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับทั้งนี้ครับผู้สนใจสามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ที่ธนาคารกรุงศรีสาขาถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลขที่ 034-0-04773-2 ชื่อบัญชีมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยเพื่อโครงการเทใจ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี